ตากูเลยหน้าเราบา
นิ้วถ่ายดินิ้ว
ฮะ
ถ่ายเลย
เริ่มจากเป๊ปซี่เย็นก่อนเลยตัวตัวเต็งตัวเต็ง
เริ่มเริ่มจากใครนะ
เป๊ปซี่เย็นนะจะเจอนิว
โอ้เสียดายคิดว่ายิงเล่นกัน
เออใช่ไปเลย
เออเป๊ปซี่เย็นปุ๊บก็มาแล้ว อยู่เย็นนั่นดีแล้ว
อ่ะ
เราดูกับหัวเย็นเลยอะไรที่เย็นอยู่ในถังเลย
<laughs> อุ้ยเต็มหัวแตกได้นะ
โอ้
สไปเย็นนะเออสไปเย็นเก็บสองเป๊ปซี่เย็นเก็บหนึ่ง
เออพี่ยิง
เป๊ปซี่เย็นเก็บอีกหนึ่ง
โอ้ยชิบหายเลยกันสองคนเลยไหม
Bomb has been planted.
เป๊ปซี่เย็นโดนหัวแตกและไป
เออ ไดบีบันไดบี
ดัตวิวเก็บได้
จบ นิวเปลี่ยนอาร์คมาดิ
เลชามวิ่ง
All right, let's move out.
นิวว่านิวว่า
ขอคิดอีกรอบนึง
โอ้ยเอิร์ธเอามา งูเอิร์ธเอิร์ธ เออ
เป๊ปซี่เย็นตัวเต็งอีกแล้วเออโดนยิงหัวแตก ไปเย็นไม่ย่อยเออไปเย็น เออยังไงยังไงเออเดี๋ยวต้องยิงเอาหัว
เอ้ยแบ่งกันมันก็ได้นะ
ผมแล้วโดนขึ้นไปยังไงเออ
พี่แซม
เออ
ได้หัว
แล้วแล้วมาทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้สินะ เฮ้ยเป๊ปซี่
เรายังฆ่าตัวตายเลย
Okay, let's go.
เรารู้ชะตาว่ายังไงก็ไม่ได้เก็บ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยปืนฉันเนี่ย
กูไม่รอใครแล้ว
ฆ่าตัวตายแล้วมาเดินเกะกะคนอื่นวะ
ใครตัวเปิด ดันนิ้วดันนิ้วยังไงดันนิ้วเก็บไปเลย
เฮ้ยจะจะขอที่หนึ่งข้างหน่อย
เจอสไปเก็บหนึ่ง เออมันในดีครับมันในดี โอ้ยน้ำเปล่าเก็บไว้เถอะ
โอ้ยเฮ้ย
อยากจะกองสูตรเลย
โอ้ยยิงศพ
เฮ้ยท่านดีท่านดี
โอ้โหยิงศพ
น้ำเปล่าเฮ้ยน้ำให้น้ำเปล่าผม
อ่ะให้เลย มาหัวแตกไปแล้ว
โอ้ยิงฮัทแม่ง
โอ้โหย
เฮ้ย
ใครแย่งวะ
จบไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้ยิงเลย
เฮ้ย โอ้ย
Okay, let's go.
ไม่รู้แล้วปืนเปิดไม่เอาแล้ว
สี่ศูนย์แล้วเว้ย
วิ่งได้เมื่อไหร่ กูได้ที่หนึ่งเมื่อนั้น
โอ้เนววันนี้จบ ไปแล้วนะ
โอ้บีเพียบเลยบุกอ่ะ
โอ้ยนี้จะเป็นหนักครับ
โอ้ย
แล้วที่เย็นแล้วที่เย็นยังไง โอ้น้ำเปล่าน้ำเปล่ายิ่ง ยิ่ง
โอ้โห
เออมันจะยิงหัวแตก โอ้เย็นโอ้เย็นยิ่งโอ้เย็น ยังไงก็สมโอเย็น เออ
เออ ที่หนึ่งท้า
Red team win.